สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับผมสินค้าเข้าใหม่นะฮะตัวนี้ นะฮะจดทะเบียนปี 61 นะครับปลายปีนะครับช่วงธันวาคมปี 61 จะขึ้น 62 นะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับเพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับอันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 อยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L5018 นะครับรถปี 61 นะครับปลายปี นะครับสภาพเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆเป็นรถไร่แท้ๆ 100% นะครับในนี้ สภาพยางนะครับแล้วก็สีสันกระทะล้อนะครับมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะครับ ดูผ่านกล้องอาจจะคิดว่ามันเป็นการทำสีนะครับแต่จริงๆกล้องมันจะตัดรอยรายละเอียดนะครับแต่เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นนะครับ ว่ารอยมาร์กนะครับรอยถลอกรอยอะไรเงี้ยยังมีนะฮะ เนี่ยสีแป๊บทำใบมีดนะครับ สีสันเดิมๆเลยครับ เครื่องยนต์4สูบ Direct Injection นะครับระบบเกียร์8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ ด้านกระบะท้ายนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับลูกค้านี่ ทะเบียนต่อเต่าขอไข่2624บึงกาฬนะครับ ต้องการสั่งซื้อออนไลน์ไม่ต้องมาดูรถนะครับก็ได้ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ นะครับก็จะมีรอยถลอกตรงบริเวณนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ329ชั่วโมงใช้งานน้อยนะฮะ สภาพ90 กว่าเปอร์เซ็นต์อีกแล้วครับท่านนะฮะ ด้านท้ายนะครับนี่ฮะแขนลาก โซ่นี่ครับ สีสันเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับไม่มีแกะถอดนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน นะฮะ อีกฝั่งนึงครับ รอยฝากระโปรงด้านบนก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีรอยถลอกนะครับไม่ค่อยมีรอยถังน้ำมัน นะครับ จดทะเบียนปี 61 ปลายปีนะครับกับ L5018 นะครับเอาไปดูผานพวนนะครับ คันนี้มาพร้อมใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนผานพวนจะเป็นตราช้างนะครับ246 Heavy Plus นะครับ ใบเต็มนะครับ รถชั่วโมงงาน300นะครับอันนี้ผานพวนที่มากับเขานะฮะ6ใบ24นิ้วนะครับใบเต็มๆเลยนะครับ ตราช้างนี่นะฮะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับราคาอยู่ที่579,000 บาทนะครับกับ L5018 สภาพ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นรถไร่ 100% เลยนะครับ นะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อย ระบบทำงานได้ปกตินะฮะ ลองเข้าโฟวินดู ระบบไฮดรอลิกด้านท้ายนะครับ งานปกติครับเอาวิดีโอนะครับ สองระดับ ก็ไม่มีอะไรบุบสลายนะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 579,000 บาทนะครับกับ L5018 สภาพสวยๆรถไร่นะครับหายากเหมือนกันนะฮะสำหรับรถไร่นะครับส่วนใหญ่ L50 จะเป็นรถนานะครับปั่นนาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0875223883 0953399988 นะครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับสาขา2นะฮะเข้ามาแวะชมกันได้นะครับเข้ามาอีกแล้วกับ L50 นะฮะ สนใจแทรคเตอร์มือ2รุ่นไหนโทรมาสอบถามกันได้นะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ